ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มาดูดวงของคุณในวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะก่อนอื่นก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างในวันนี้ดวงของคุณเป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้าอัศวินหมายถึงวันนี้คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่องธุรกิจการงานมันรู้สึกว่าขยับดีขึ้นนะคะแล้วก็การงานรอคอยอยู่สมัครงานอะไรอยู่พวกนี้คุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็ได้เริ่มงานใหม่ๆในเร็วๆนี้หรือวันนี้ถ้ารออยู่คุณจะได้เริ่มงานด้วยนะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานเข้ามานะคะสำหรับใบที่2ขึ้นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะคุณต้องระวังเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางหน่อยในช่วงนี้นะคะเนาะการเงินเข้ามาก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะต้องระมัดระวังนะคะแต่ตอนนี้มาดูใบที่3ค่ะการงานของคุณนะคะจริงๆช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องการตัดสินใจหรือเกี่ยวกับเรื่องการงานนิดนึงงานมันดีมาลงทุนไว้แล้วแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าคุณทำเพิ่มเติมหรือทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้อาจจะไม่ดีคือโฟกัสอย่างเดียวไปก่อนก็แล้วกันเรื่องการงานนะคะค่ะก็ไพ่ก็ออกมาครบแล้ว3ใบในคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอตัวไว้เท่านี้นะคะใครชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ